สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม diamond phachara นะครับ ในสปอยล์นิยายคดีฆาตกรรมของหนังสือเรื่องคดีสังหารเจนนี่ไบรซ์นะครับ โดยในวันนี้เนี่ยจะเป็นบทที่สองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มกันเลยนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยเรื่องราวของบทที่สองเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เรื่องราวของคดีสังหารเจนนี่ไบรซ์ในวันนี้เนี่ย ผู้คนนอนไม่ค่อยหลับกันนักในเขตอุทกภัยระหว่างช่วงน้ำท่วมในฤดูใบไม้ผลิแก๊สเนี่ยถูกปิดและฉันเองก็ได้มอบตะเกียงให้มิสเตอร์เรโนกับพวกเราแรดลี่คนละดวง ฉันนั่งในห้องข้างหลังที่ทำเป็นห้องครัวชั่วคราว พร้อมด้วยเทียนหนึ่งเล่มกับผ้านวมคลุมเตียงพันรอบไหล่ น้ำขึ้นเร็วในห้องโถงชั้นล่าง แต่พอเที่ยงคืนที่บันไดขั้นที่เจ็ดมันก็หยุดขึ้นสูงและทรงตัวอยู่ในระดับนั้น ฉันมีเรือพายเล็กๆลำหนึ่งอยู่เสมอในระหว่างฤดูน้ำหลาก และขณะที่น้ำขึ้น ฉันก็ผูกมันไว้กับซี่บันไดไล่ขึ้นไปทีละซี่ฉันชงชาให้ตัวเองถ้วยหนึ่ง และตอนตีหนึ่งก็นอนแผ่อยู่บนโซฟา เพื่อจะหลับสัก สองสาม ชั่วโมง แต่ตอนที่มีคนมาแตะไหล่ฉัน ฉันคิดว่าคงนอนไปได้เพียงแค่ประมาณชั่วโมงเดียวเท่านั้น ฉันก็เลยลุกพรวดขึ้นมา คนคนนั้นก็คือมิสเตอร์เรโนนั่นเอง เมื่อกี้มีใครไม่รู้อยู่ในบ้านของคุณ คุณนายพิทแมน พวกเขาเพิ่งจะนั่งเรือออกไปนี่เอง คงจะเป็นปีเตอร์ละมั้ง เจ้าหมานั่นเดินเตร่เป็นเรื่อยในตอนกลางคืนอยู่ตลอดนั่นแหละ ไม่ใช่นะ นอกจากว่าไอ้เจ้าปีเตอร์นั่นจะพายเรือเป็น ฉันก็เลยลุกขึ้น แต่งตัวเรียบร้อยและหยิบเอาเทียนไขไปด้วย เราไปที่บันได ฉันสังเกตได้ว่าตอนที่เราออกไปนอกห้อง เวลาขณะนั้นเนี่ยได้เลยตีสองไปประมาณหนึ่งนาที เรือหายไปแล้ว ไม่ได้ถูกแก้มัด แต่มันถูกตัดขาดมากกว่า ปลายเชือกยังคงรัดแน่นอยู่กับราวบันได ฉันนั่งลงบนขั้นบันไดแล้วมองมิสเตอร์เรโน เรือมันหายไปแล้วนี่ถ้าบ้านเกิดไฟไหม้เราต้องจมน้ำก็ตายกันที่นี่แน่ๆ มันก็ออกจะน่าแปลกอยู่นะครับ ถ้าพิจารณาดูดีๆแล้วเนี่ย ผมตื่นอยู่แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงเรือแล่นเข้ามาเลย แต่ถ้าไม่มีใครมาในเรือ แต่มาจากทางถนน พวกเขาคงจะต้องว่ายน้ำเข้ามานะ ฉันรู้สึกคลื่นไส้แล้วก็ขนลุกในเวลาเดียวกัน แน่นอนว่าประตูบ้านด้านที่ติดถนนเปิดอยู่ และมีแสงสว่างลอดออกไป มันให้ความรู้สึกประหลาดที่มาอยู่ตรงนั้น บนขั้นบันไดในความมืดโดยมีซุ้มประตูทางเข้าด้านหน้าเป็นเหมือนปากทางเข้าสู่ถ้ำ และก็ได้เห็นน้ำแข็งก้อนหนาไหลเข้ามาตามขอบเขตของสายตาเป็นบางครั้ง หมุนอยู่ในกระแสน้ำวนแล้วก็ได้เคลื่อนที่ออกไป อากาศก็หนาวมากเช่นกัน ผมจะไปตรวจดูในบ้าน ไม่น่าจะมีอะไรแย่ไปกว่าการที่กรรมกรขี้เมาสักคนในช่วงหยุดงานระหว่างที่โรงงานจมอยู่ใต้น้ำหรอก แต่ผมก็ควรจะไปดูนะ อันนี้คือมิสเตอร์เรโนเป็นคนพูดนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้ทิ้งฉันไว้ แล้วฉันก็นั่งอยู่ตรงนั้นลำพังในความมืด มีลางสังหรณ์เรื่องที่ผิดปกติบางอย่าง แต่เขาพยายามคิดว่ามันเป็นความไม่สะดวกสบายและอากาศหนาวก็เท่านั้นเอง น้ำที่ถูกลมซัดเข้ามานั้นหมุนวนอยู่ตรงเท้าของฉัน มีบางอย่างมืดๆลอยเข้ามาหยุดอยู่ที่ขั้นบันไดเบื้องล่าง ฉันก็เลยเอื้อมลงไปสัมผัสกับมัน มันคือศพของลูกแมว ฉันไม่เคยรู้จักศพแมวที่ไหนที่จะนำพาอะไรอย่างอื่นมาให้นอกจากโชคร้าย และนี่ก็เป็นศพศพหนึ่งที่ถูกซัดเข้ามาอยู่ที่เท้าฉัน มิสเตอร์เรโนเนี่ยกลับมาหลังจากนั้นไม่นาน และได้บอกว่าบ้านเงียบสงบและเป็นระเบียบดี แต่ผมเจอปีเตอร์ถูกขังอยู่ในห้องน้ำห้องหนึ่งบนชั้นสาม คุณนำมันไปไว้ตรงนั้นเหรอ ฉันเปล่า แล้วก็ได้บอกไปอย่างนั้น แต่เนื่องจากเจ้าหมาตัวนี้เนี่ยไปทั่วทุกที่และประตูก็อาจจะพัดปิดเอง เราจึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากในตอนนี้ เรือพายเนี่ยก็ได้หายไปแล้ว และไม่มีประโยชน์ที่จะกังวลเกี่ยวกับมันจนกว่าจะเช้า ฉันกลับไปที่โซฟาเพื่อทำร่างกายให้อบอุ่น แต่ฉันก็ปล่อยให้เทียนติดไฟอยู่อย่างนั้น และเปิดประตูคาไว้ ฉันนอนไม่หลับ ศพแมวตัวนั้นอยู่ในความคิดและคาอยู่ในหัวฉันอย่างนั้น ราวกับว่ามันยังคอยหลอกหลอนฉันอยู่ พอเวลาประมาณตีสี่ ปีเตอร์ที่เที่ยวเดินด้อมๆมองๆอย่างกระสับกระส่ายก็พบมันเข้า แล้วเอามันเข้ามาวางบนเก้าอี้นอนของฉัน พอฉันมองนาฬิกา ในเวลานั้นเนี่ยเป็นเวลาตีสี่สิบห้านาทีแล้ว และถ้าไม่นับเสียงประทะของก้อนน้ำแข็งเมื่อชนเข้ากับก้อนอื่น ซึ่งดังขึ้นเป็นครั้งคราวในสนาม ทุกอย่างก็เงียบสงบ และแล้วฉันก็ได้ยินเสียงเร้นลับของไม้พายในห้องโถงชั้นล่าง ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่กล้าหาญ ฉันนอนอยู่ตรงนั้น หวังว่ามิสเตอร์เรโนจะได้ยินและเปิดประตูห้อง แต่ทว่าเขากลับหลับสนิทในตอนนั้น ปีเตอร์เห่าและวิ่งออกไปในห้องโถง ในเวลาถัดมาฉันก็ได้ยินเสียงมิสเตอร์แรดลีย์พูดว่า หมอบลง ปีเตอร์ หมอบแล้วก็นอนลงไปซะ ฉันก็เลยหยิบเทียนออกไป แล้วออกไปที่ห้องโถง มิสเตอร์แรดลีย์โน้มตัวอยู่เหนือเรือ พยายามผูกมันเข้ากับบันได เชือกสั้นเพราะถูกตัด และเขาก็กำลังประสบปัญหา เขาดูซีดเหมือนศพและซูบผอม อาจจะเป็นเพราะแสงเทียนก็ได้ ผมยืมเรือคุณไป คุณนายพิทแมน เขาบอกอย่างสุภาพพอสมควร พอดีว่าภรรยาผมไม่สบาย ผมเลยไปที่ร้านขายยา คุณไปร้านขายยาถึงสองชั่วโมงเลยเหรอ หลังจากนั้นเขาก็ได้พูดอะไรบางอย่าง เหมือนประมาณว่าหาร้านที่เปิดอยู่ไม่พบเลยในตอนแรก แล้วก็เลยเข้าห้องไป และปิดประตูล็อก เขาดูกระวนกระวายเป็นอย่างมาก จนฉันคิดว่าบางทีฉันอาจจะวุ่นวายเรื่องของเขามากจนเกินไป และบางทีคุณนายแลนลี่อาจจะป่วยจริงๆก็ได้ ฉันก็เลยเคาะประตูแล้วถามว่ามีอะไรที่ฉันจะพอช่วยเหลือได้บ้างหรือเปล่า เขาเพียงแต่ตะโกนตอบว่า ไม่ ผ่านประตูออกมาและขอให้ฉันเอาไอ้หมาตัวนี้ไปให้พ้นๆฉันก็เลยกลับไปที่เตียงและพยายามจะหลับเพราะน้ำลดลงไปแล้วนิ้วหนึ่งหรือราวๆนั้นฉันก็เลยรู้ว่าในตอนนี้เนี่ยมันพ้นขีดอันตรายแล้ว ปีเตอร์มาหาตอนรุ่งสาง เนื้อตัวสั่นเทา และขึ้นมาอยู่บนโซฟากับฉันฉันเอาปลายผ้าห่มด้านหนึ่งคลุมตัวมัน หลังจากนั้นผ่านไปครู่หนึ่งมันก็หยุดสั่นแล้วก็หลับไปเจ้าหมาตัวนี้อยู่เป็นเพื่อนฉันฉันนอนอยู่ตรงนั้น ตาสว่างคิดเรื่องการตายของมิสเตอร์พิตแมนและคิดว่าฉันไต่เต้ามาควบคุมดูแลที่พักราคาถูกในเขตอุทกภัยได้ยังไง รวมถึงการที่ต้องคอยมารับความโอหังจากทุกคนที่เลือกจะมาเช่าห้องพักจากฉันอีกและการถูกเรียกว่าเป็นนางมารฉันคิดไปถึงพวกแรดลี่อีกครั้งและการที่มิสซิสแรดลี่เรียกสามีตัวเองว่าเป็นปีศาจแล้วก็คลางแคลงใจเรื่องที่มิสแรดลี่ออกไปซื้อยามาให้ภรรยาฉันงีบหลับไปอีกครั้งตอนฟ้าสว่างและด้วยความที่หมดแรงฉันจึงหลับลึกไป จนกระทั่งมาถึงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา มิสเตอร์เรโนเนี่ยมาที่ประตูแต่งตัวเตรียมไปร้านค้า เขาเป็นชายร่างสูงอายุราวห้าสิบทำตัวเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ตลอด และเขาก็จำได้เสมอว่าฉันเคยผ่านช่วงเวลาที่ดีกว่านี้มาก่อน และปฏิบัติกับฉันราวกับเป็นสุภาพสตรีไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารเช้าของผมในเช้านี้นะครับคุณนายพิตแมน ผมจะซื้อกาแฟสักแก้วที่อีกฟากของสะพาน ผมจะเอาเรือไปแล้วส่งมันกลับมากับเทอร์รี่ เขาหันกลับแล้วเดินตามโถงไปลงเรือฉันได้ยินเขาพายเรือออกไปจากบันไดด้วยไม้พายและแจวออกไปในถนน ปีเตอร์ตามเขาไปที่บันได ตอน เจ็ดโมงสิบห้านาทีมิสเตอร์แรดลี่ก็ออกมาตะโกนเรียกฉัน เอากาแฟมาแก้วหนึ่งกับขนมปังนิดหน่อยก็พอเอาสำหรับคนเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นเขาก็กลับไปที่ห้องและกระแทกประตูปิดแล้วฉันก็ชงกาแฟของเขาฉันชงชาถ้วยหนึ่งให้มิสซิสแรดลี่ไปด้วยเขาเปิดประตูแค่กว้างพอให้ถาดเข้าได้รับมันไปโดยไม่มีสิ่งที่ใกล้เคียงกับคำว่าขอบคุณเลย เขาคาบบุหรี่อยู่ในปากตามปกติฉันเห็นไฟในเตาผิงและได้กลิ่นเหมือนผ้าไหม้ด้วย หวังว่าคุณนายแรดลี่จะดีขึ้นแล้วนะคะ ฉันพูดแล้วสอดเท้าไว้ในร่องประตูเพื่อไม่ให้เขาปิดมันได้ฉันรู้สึกเหมือนมีกลิ่นเหมือนกับเขาทำไฟจากบุหรี่ไหม้อะไรสักอย่างโดยบังเอิญ ฉันก็เลยพยายามมองเข้าไปในห้องคุณนายแรดลี่ทำไม เขาตะคอกกลับมาเมื่อคืนคุณบอกว่าเธอป่วยไม่ใช่เหรอ อ๋อใช่ ไม่ได้เป็นอะไรมากตอนนี้ดีขึ้นแล้วจะให้ฉันเอาชามาให้ภรรยาคุณแทนไหมเอาเท้าคุณออกไปนะ เขาสั่ง ไม่ต้องเธอไม่อยากได้ชา แล้วเธอก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยไม่ได้อยู่ที่นี่หรอ ให้ตายเถอะการที่เธอจะไปนี่มันเป็นเรื่องให้ต้องมาจู้จี้วุ่นวายหรือไง พระเจ้าก็รู้ว่าผมจะดีใจแค่ไหนที่จะได้เป็นคนออกไปจากที่นี่ถ้าคุณหมายถึงบ้านของฉันแล้วก็ ในขณะที่ฉันกำลังพูดอยู่ เขาเหมือนจะตั้งสติได้และสุภาพขึ้นโดยตอบว่า ผมหมายถึงย่านนี้น่ะ บ้านของคุณเป็นอย่างเดียวเท่านั้นแหละที่มีค่า ต่อให้ไม่มีผ้าลินินปูที่นอนกับครีมรสชาเข้มข้นเราก็ยินดีที่จะจ่ายผ้าฝ้ายกับนมอยู่ที่นี่จมูกฉันคงชินกับกลิ่นแล้วหรือไม่มันก็คงเบาบางลงฉันขยับเท้าออกจากประตู คุณนายแรดลี่ออกไปเมื่อไหร่คะ เมื่อเช้าตอนเช้ามากๆแล้วผมพายไปส่งที่ถนนเฟเดอรัลเอง คุณคงไม่ได้นอนเท่าไหร่แน่เขาดูย่ำแย่มากมีริ้วรอยบริเวณดวงตาแดงก่ำริมฝีปากของเขาดูแห้งและแตกเธอไม่มีบทในการแสดงสัปดาห์นี้ที่โรงละครเธอจะกลับมาภายในวันเสาร์ ในตอนนั้นเนี่ยฉันก็ไม่เชื่อเขาหรอกนะและคิดว่าเขาเองก็ไม่ได้คิดว่าฉันจะเชื่ออีกด้วยเขาปิดประตูใส่หน้าฉันแล้วประตูเนี่ยก็ดันไปหนีบเข้ากับจมูกของเจ้าปีเตอร์ปีเตอร์ก็เลยวิ่งหนีไปพร้อมกับร้องโหยหวนออกมา แต่ทว่าแม้มิสเตอร์แรดลี่จะชอบสุนัขตัวนี้มากตามนิสัยของเขาเท่าที่จะชอบอะไรสักอย่างได้แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจในช่วงเวลานั้น เมื่อฉันเริ่มเดินตามหลังปีเตอร์เข้าไปในโถง ฉันก็เห็นสิ่งที่ปีเตอร์คาบอยู่ รองเท้าสำหรับใส่ในบ้านข้างหนึ่งของมิสซิสแรดลี่ มันเปียกชุ่มไปด้วยน้ำและมันเป็นที่แน่ชัดเลยว่าปีเตอร์พบมันลอยมาอยู่ที่ตีนบันได แม้ความคิดเกี่ยวกับเหตุฆาตกรรมจะยังไม่ได้เข้ามาในหัวของฉันณขณะนั้นแต่รองเท้าข้างนั้นก็จะทำให้ฉันเสียใจที่ฉันหยิบมันขึ้นมาดู รองเท้าสีดำสำหรับใส่ในบ้านตรงนิ้วเท้าประดับด้วยลูกปัดหนังปะหน้ารองเท้าสั้นส้นหนา เป็นรองเท้าแบบที่นักแสดงส่วนมากใส่กัน จากนั้นจึงกลับไปเคาะประตูห้องด้านหน้าอีกครั้ง คุณต้องการบ้าอะไรล่ะทีนี้ รองเท้าภายในของคุณนายแลดลี่ค่ะปีเตอร์เจอมันลอยอยู่ในโถงชั้นล่าง เขาจึงเปิดประตูออกกว้างและก็ได้ให้ฉันเข้าไป ห้องอยู่ในสภาพค่อนข้างเป็นระเบียบดีกว่าตอนที่มิสซิสแลดลี่ยังอยู่มากทีเดียวเขามองรองเท้าข้างนั้นแต่ไม่ได้แตะต้องมัน ผมคิดว่านั่นไม่ใช่ของเธอนะ ฉันก็เห็นเธอสวมมาเป็นร้อยครั้งแล้ว แต่เธอจะไม่มีวันได้สวมมันอีกแล้ว ต่อจากนั้นเมื่อเขาเห็นฉันจ้องอยู่เขาก็เลยพูดต่ออีกว่า มันพังเพราะน้ำไปแล้วโยนทิ้งไปซะ และก็อีกอย่างนะโทษทีคือผมทำปลอกหมอนใบหนึ่งติดไฟน่ะตอนที่เผลอหลับไปแล้วบุหรี่ก็เลยร่วงลงมาจี้มัน คุณลงค่าเสียหายในใบเก็บเงินก็แล้วกันเขาก็เลยชี้ไปที่เตียงเขาก็เลยชี้ไปที่เตียงหมอนใบหนึ่งไม่มีปลอก และผ้าฝ้ายเนื้อหนาที่หุ้มอยู่ก็มีรอยไหม้เกรียมอยู่รอยสองรอย ฉันเดินไปมองมันใกล้ๆ ต้องมีค่าเสียหายสำหรับหมอนด้วยค่ะคุณแรดลี่ และมีป้ายติดไว้อยู่บนประตูว่าไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่บนเตียงถ้าคุณจะทำให้ข้าวของติดไฟฉันก็คงต้องเรียกเก็บเงินเพิ่มเติม งั้นเหรอเขาก็เลยเย้ยหยันออกมามองดูฉันด้วยดวงตาที่ปราศจากความรู้สึก แล้วมีป้ายบนประตูที่บอกว่าผู้มาพักต้องถูกเรียกเก็บเงินเพิ่มเพราะแม่น้ำโสมมสูงเจ็ดฟุตในห้องนอนหรือเปล่าในตอนนั้นฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องยึดถือหลักปฏิบัติว่าจะไม่โต้เถียงกับผู้เข้าพักก็เลยหยิบหมอนกับรองเท้าแล้วก็ออกไปโทรศัพท์ที่ชานบันไดกำลังดังอยู่ โรงละครโทรมาถามหามิสไบรซ์หรือคือมิสซิสแลดลี่นั่นเองฉันก็เลยตอบไปว่า เธอออกไปแล้วค่ะ คุณหมายความว่ายังไงย้ายออกเหรอ ไปพักผ่อนช่วงวันหยุด สองสาม วันค่ะ เธอไม่ต้องแสดงสัปดาห์นี้ไม่ใช่หรอคะ เดี๋ยวนะเสียงนั้นพูดแล้วก็มีเสียงงึมงำที่ปลายสายเหมือนกำลังพูดกับใครสักคนอยู่ คุณสืบดูได้ไหมมิสไบรซ์ไปที่ไหน ฉันจะลองดูค่ะหลังจากนั้นฉันก็ไปที่ประตูพวกแรดลี่แล้วก็เคาะ มิสเตอร์แรดลี่แง้มประตูมาตอบใกล้ๆโรงละครถามว่าคุณนายแรดลี่อยู่ที่ไหนคะ บอกพวกเขาไปว่าผมไม่รู้ เขาตะคอกและปิดประตู ฉันเอาข้อความของเขาไปบอกที่โทรศัพท์ ใครคนนั้นสบถแล้วก็วางสายไปตลอดทั้งเช้าเนี่ยฉันก็เลยงงว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีเสียงใดๆจากห้องของพวกแรดลี่และบ้านก็เงียบเชียบถ้าไม่นับเสียงน้ำที่ซัดสาดบนบันไดกับตำรวจสายตรวจที่เที่ยวไปเที่ยวมาเวลา สิบเอ็ดโมงเด็กชายคนหนึ่งในละแวกใกล้เคียงตกจากแพที่แจวอยู่และจมน้ำตายฉันมองดูเรือตำรวจแล่นผ่านไป บรรทุกร่างเล็กเย็นเยือกของเขาเอาไว้และหลังจากนั้นฉันก็ไร้ประโยชน์ ฉันไปนั่งกับปีเตอร์บนบันไดพฤติกรรมของเจ้าสุนัขแปลกมาตลอดช่วงเช้ามันนั่งอยู่ห่างจากน้ำขึ้นมาหน่อยเดียว มองผืนน้ำและร้องครางออกมาหรือว่ามันกำลังคิดว่าจะมีลูกแมวอีกตัวลอยมาติดมันยากที่จะบอกว่าความคิดทั้งหลายเนี่ยผุดขึ้นมาในใจของคนเราได้ยังไงแต่ความนึกคิดที่ว่ามิสเตอร์แรดลี่ฆ่าภรรยาและโยนศพของเธอลงไปในน้ำนั้นผุดขึ้นในใจฉันขณะที่นั่งอยู่ตรงนั้นทันใดนั้นฉันก็ดูจะเข้าใจทะลุปรุโปร่งการทะเลาะกันเมื่อวันก่อนการเดินทางเที่ยวดึกบนเรือรองเท้าเปียกชุ่มใบหน้าซีดของเขาในเช้านั้นตลอดจนการที่เจ้าปีเตอร์นั่งจ้องมองมายังน้ำที่ท่วม เทอรี่เอาเรือกลับมาตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งพวกมันมาหลังเรืออีกลำ หวังว่าคุณคงได้เพลิดเพลินกับช่วงเวลาของเช้าในวันนี้นะคะทำอะไรล่ะครับ หมายถึงพายเวียนไปรอบๆถนนนะสิคุณเอาเรือลำนั้นไปเป็นชั่วโมงเขาผูกเรือโดยที่ไม่พูดกับฉันสักคำแต่พูดกับเจ้าสุนัข อรุณสวัสดิ์ปีเตอร์อากาศดีนะหมอจะไปจับปลาใช่ไหมล่ะ เขาหยิบไม้ที่ลอยอยู่ท่อนหนึ่งจากในน้ำเอาให้ปีเตอร์ดูและโยนมันไปในห้องรับแขก ปีเตอร์เดินตามไป น้ำหยดกระเซ็นจากตัวมันค่อนข้างอ้วนตอนมันเดินกลับมาสิ่งที่มันนำกลับมาด้วยไม่ใช่แท่งไม้แต่เป็นมีดที่ฉันใช้ตัดขนมปังมีดเล่มนั้นอยู่บนชั้นวางในห้องที่ฉันนอนเมื่อคืนก่อนและตอนนี้ปีเตอร์ก็เอามันขึ้นมาจากน้ำที่ท่วมด้ามไม้ของมีดทำให้มันลอยตัวอยู่ได้ใบมีดหักเหลือแค่สั้นๆไม่ใช่เรื่องผิดปกติที่จะพบของใช้ในครัวเรือนลอยไปลอยมาเรื่อยเปื่อยในระหว่างช่วงน้ำท่วมฉันเคยเสียเก้าอี้ไปตัวหรือสองตัวและเห็นมันร่วงลงไปในน้ำแต่เรื่องที่เหลือเชื่อกว่านั้นก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วตอนนั้นเด็กทารกอายุเดือนเดียวอยู่ในอู่ไม้ลอยมาติดอยู่ที่รั้วหลังบ้านของฉันหลังจากลอยมาไกลถึงสี่สิบไมล์และปรากฏว่าไม่ได้รับประสบอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรเลยนอกจากเป็นโรคหวัดธรรมดาแต่ในกรณีของมีดมันคนละเรื่องเลยฉันวางมันไว้บนหิ้งเหนือเตาที่ใช้ข้างบนบ้านเมื่อคืนก่อนและไม่ได้แตะต้องอีกเลยนับจากนั้น ขณะที่จ้องมองมีดเล่มนั้นอยู่เทอรี่ก็เอามันมาจากปีเตอร์และยื่นให้ฉันน่าจะให้ผมสักเพนนีนะคุณนายพิทแมนผมไม่สบายใจที่จะต้องยื่นมีดให้คุณมาอาจจะตัดมิตรภาพของเราขาดได้ ฉันเอื้อมไปจะตีหัวเขาแต่ไม่ได้ตีแสงแดดส่องลอดหน้าต่างตรงยอดบันไดเข้ามาและทอแสงบนเส้นเชือกที่ผูกไว้กับราวบันไดปลายเชือกติดรอยเปื้อนเต็มไปหมดมีคราบสีน้ำตาลสะท้อนแสงสีแดงฉันตัวสั่นลุกขึ้นยืนคุณไปซื้อเนื้อที่ร้านขายเนื้อเทอรี่แล้วกลับมาหาฉันในอีกครึ่งชั่วโมงว่าเสร็จฉันก็หันกลับไปแล้วขึ้นบันไดไปในสภาพเข่าอ่อนเพื่อใส่หมวกกับเสื้อโค้ท ฉันลงความเห็นได้แล้วว่าเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของบทที่สองในวันนี้เนี่ยซึ่งในตอนนี้นะครับดูเหมือนกับว่าตัวของเจ้าของคนที่มาเล่าเรื่องคนนี้เนี่ยเขาน่าจะได้พบเจอกับคดีฆาตกรรมเข้าแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูในบทต่อไปนะครับว่าคุณนายแรดลี่เนี่ยเธอหายไปเพราะอะไรแล้วเธอถูกฆาตกรรมหรือเปล่านะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ